สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี วัดเยาแล้วผม วันนี้อยู่บ้านหัวหน้าแพรว น้องไนตะ มีน้องไนตะด้วยครับ นี่คือหลังบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ บรรยากาศในการ ทำโรงทานพี่น้องโอ้เสียต้อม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  โอ้ได้สวัสดีถ่ายคลิป นะครับ ตอนนี้อยู่ บ้านในเขตนะครับเนาะ สวัสดีแม่แพรวนะครับผม ของมาไปแล้วของมาแล้ว ทีมงานของของทีมงานของของ ทีมงานของของครับทีมงานของของครับผม คนช่วยกันครับอะไรบนไหนครับเพื่อนครับ อ่า มาแล้วนะมาแล้วนะ บนไหน ทีมงานครับทีมงาน
ตั้งตั้ง อันนี้กัน
ไป เอาแล้ว
ตั้งเรียงกันเลยเนาะ
เราเลย สวัสดีน้องในตะนะจ๊ะ
โอ้ยเห็นย่างเยอะ โอเค เนี่ยวะทำไมเนี่ยยังหมู
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ เอเลี่ยชแนลครับเอเลี่ยชแนล เอเลี่ยชแนล อ่ะถ่ายคิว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  โอ้ลูกศิษย์มีน้องก๋วยเตี๋ยวก็มีมากกันแล้วนั่น
เอาใส่อีหญิงเอาขามาแล้ววะ
มาไหนยังที่หลังรถ
โอ้ยเรื่องรถ
ผมที่หลังรถที่หลังมา บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
นี่นี่ต้อนนี่
บรรยากาศที่ผมมาบ้านแถวๆ
แล้วเขาเลยเขาเอาขั้นเดียวนะ เอาต่อไปเลยที่ไม่อีกเยอะ เขากันไกลอีก
ครับผม
เขาสิว่างของเอาออกแม่แกงเอาออกไปแม่
บ่าวนายมีอะไรบ้างครับบ่าวนาย
งี้มาเติมครับงี้มาเติม
ฮะ
ของมาเติมมาแจกน้ำครับ
อ๋อครับผม
มีของมาเติมมาแจกนะ
ครับ
เอาไว้ไหน
บ่าวนาไปน้องเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ
คุณข้างหลังฟังว่างหลังหลังก่อน
<laughs> ผมพาไปเบื้องหลังนะครับ คือช่องใหญ่นะครับผมช่อง ช่องมะเสียวนะครับผม
ขาใกล้แล้วบ่ท่านเนี่ย
ว่าสิมาแรงแล้ว
ขาไก่ขาไก่
มือเพื่อนเด็กกับพี่ห้องอยู่เจ้าขอท้องกัน
ละก็ได้
แล้วก็สอบนะออกไปไป
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
กระดอยยาเขาวางหัวนะจะเสียนี่คนหลายอย่างดีเขาบอกไปเขาอยากโคตรดีเขาว่าเครื่องกระเครื่องอย่าง
บรรยากาศหลังบ้านนะครับบรรยากาศหลังบ้าน
หน้าคนผ้าลูกผ้า
ของเลย บรรยากาศบรรยากาศ
เออเอออีหยัง
อ้วนไปเต้นจ้ะ
ป้าเจ๋วนะครับป้าเจ๋ว
สวัสดีค่ะ
กำลังหมอมวยค่ะ เขามันไก่ ห้องซับไก่กับเฮียซายอยู่
ลงทานลงทาน
เขาเขามากินได้ท้องใหม่ไม่กินอ่ะ
ของมันไก่ป้าเจ๋ว
มันไก่ปลาเจ้า
ยินข่าวว่าป้าเจ๋วเป็นของมันไก่เนาะ
ให้เรากินเลย
โอ้ยจะบอก
กินไปนั่ง
เดี๋ยวพอกินเพื่อน
ไปนั่งถือกล่องไปนั่งก็ได้ตัว
ครับผม
อืม
เจ๊หญิงจ้า เจ๊หญิงชาแนลจ้า
ก็ได้เปิดซองใช่ไหม
เออก็ว่าอยู่น้ำเลยจะเปิดมา
ก็ได้จะเปิดซองวะ
น้องเจ๊สร้างหายไปยิ่งสายหัว
เออ
พี่งับไม่ได้นะ
เอาอันขายสุกอะคืองามแต่เจ้าขายหรือบอก
บอเด้
ขายอยู่ไหน
ขายน้ำเฮานี่
เออเดือดเนี่ยไม่ก็คืองาม
บอได้ดิส่งมาให้น่ะไปเอา
เขาแหงมักซื้อ
บอ
มาขายห้องรถเพื่อน
เอาบ้างไก่ปลาเจ้ากับเพิ่นแล้ว ว่าน่ะไปเอาอยู่ข้างเนี่ย
เอาโคตรขายซื้อเขาเอามาขายหมด
เอาพี่ผู้สร้างก็จะสร้างเนาะ
จะขาย
โคตรล่องเมือง
งามอยู่
แต่ว่าก็บ่โดนดอกสร้างก็ได้โลดนะ เปิดสามหมื่น บ่โดนบ่โดน
เฮ้ยประกาศ
มีแต่
ข้างในอ่ะ
มีแต่
ใส่ไก่อะไรด้วย
คนมาท่านอะไรทีมงานเฮาน่ะคนเอาบ่ทันบ่ทันหลาย
โอ้โหแต่ของข้างหลายมัน
นักบ่เลย นักบ่
หนักอยู่
มวนมีดเด้ข้อไหม
บ่พ่อ
บ่พ่อบ่พ่อ
พ่อพ่อ ไม่ว่านักเจ๊อ้วนครับผมเจ๊อ้วนครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ไปเห็นที่งามหมดแต่เมื่อที่หลังห้อง
อีหลี
ง่าย เดี๋ยวเรื่องท่องกับเมียไป
ไปซื้อสายแขนอีกเยอะ อันเข้าส่วงนี่ค่าค่าอุ่นอันใส่ก็ได้
เสียต้อมครับเสียต้อม
ถือขา
ไม่สะดวก
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
เออคลิปบ่ยังวัดดีแล้ว
ไม่สีหลังไม่สีนะครับผมไม่สีนะครับ ไม่สีพ่อก้างครับ บรรยากาศครับ นาริโตะนาริตะ
ขี่ห่อนคัก
นาริตะ
เบิงเหงื่อแตกเวลา
ไปไหนไปไหนด้วย
เหงื่อหนูแตกเบิดแล้ว หนูจะจกปากหลายลูก อย่าจกปากมันบ่สวย
ร้อนมากเลยนะครับ
สวย มันไม่สวย
เบิ่งก่อน
บ่สวย
เดี๋ยวหนูก็ไปขี่ซาเล้งกับพี่กี้
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ฮะ
แม่ แม่ขี่รถอย่างมามอไซค์
บัว มอไซค์นั่นนั่นนั่นก็พอ
ใส่กุญแจ ใส่กุญแจ
ยุดยุดอยู่หน้ารถพออเดอร์นั่นอยู่หน้ารถตู้
อ่าอ่า
เอาโตพนมมา
คันน่ะ
ยังครับ
จักอัน
มอไซค์
อ๋อ
ไปเอาหนันมาที่ล่ะได้รถเฮ้าน่ะบ่เฮ้าน้องมาเด้ของ
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
น่าเพื่อนน้องไหล
เดี๋ยวน้องฮอน
บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ โรงทานหน้าบ้านโอกาสนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ อันนี้หน้าบ้านพี่น้องหน้าบ้านหน้าบ้าน เข้าแถวยังครับเข้าแถวยัง
ไปแจกแจกขนมแจกห่วง คนละกองขนมคนละห่อบุญขนมอยู่ท่านใดเอกกับนี่ โอ้โอ้โอ้หนูจะไปใส่
ไม่เข้าแถวไปแล้วแหละ
ใช่นะ
ฮะ
ถ่ายในประมาณหาที่กับพ่อด้วยเพราะว่าข่อยถ่ายมาแล้ว ถ่ายร่วมถ่ายบรรยากาศ
หนาไหม หนา นาริโตะนาริตะนาริตะ
ของเฮาคือเบาลงมานะ
ไม่หวังว่า
เอา
เก็บบ่บ่ได้เก็บอย่างเดียว บ่ต้องดับรถ
ยังนี่แรงยังนี่ แรงยังนี่ แรงแกนุ่มบ่
แกนมค่ะแจกนมลูกเล็กน้อย
ผู้ใหญ่กินได้ปะ
ฮะ
ผู้ใหญ่กินได้อยู่บ่รับได้ปะ
ว่าผู้ใหญ่แปลยางเงินสักค่ะ ไม่อ้วนเอาแบบอ้วนอ้วนเอาหยัง
เอานมไปคนเดียว
โอ้เด่นนี่โอ้เจ้าเลยค่ะ
แกะแกะอีกแกะ
อยากกับมาแกะซอย